เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSERนะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชินจินะครับ ได้มาจากการ login 7 วันนะครับแหม <laughs> เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรได้ login มาแล้วครับก็ถือว่าโอเครู้งี้ไม่เปิดดีกว่า แต่ใครมันจะไปรู้นะฮะ ชินจิตัวนี้นั่นเองนะครับ มาในรูปแบบสีแดงครับ เทศกาลร่มนะครับ มาคุมร่มด้วยแต่งโทน ดำนะฮะ ดำเขียวเข้มประมาณนี้ปึ๊บปุ๊บโอ้ โอ้ โอ้นี่หัวหน้าหน่วยฮอลโลครับ สังหารไร้สังกัด plus ครับ สังหารไร้สังกัดได้แบบแรงขึ้น ลิงก์ลดคุณทำแรง 14 ครับ ใครไม่ชอบก็ไปลิงก์ได้ครับ ไม่เล่นแล้วก็ไปลิงก์ได้ครับ มี EX ด้วยนะครับ แล้วก็ skill ด้วย ทุก skill จะเป็น skill plus หมดเลย ก็คือสามารถติดทับซ้อนได้ครับ แล้วก็โจมตีใกล้นะครับ แล้วก็มีสถานะเสียการควบคุม สถานะถูกควบคุมนะฮะ เป็นสถานะมาใหม่นะ ตัวที่จะใช้สถานะนี้ก็มีพวกชินจิ แล้วก็จีเซลนะครับ passive ครับ ล็อกเล็บฉุกเฉินบวก1ครับ ลืมบอก EX นะ EX ก็เป็น skill หนึ่งครับ แล้วก็ติดสถานะเหมือนกันแค่นั้นนะ ไม่ได้แบบมีอะไรมากมาย ก็ cooldown 60 วินะครับ ไม่สามารถนำรถ cool time ไป cool time EX ได้นะครับ ขอบเขตแรง 20% ทะลุกาศสีแดงสำหรับดันผู้กันครับ Ability ความเสียหายแรง 80 ครับ ไม่ใต้ 80 ครับ ลด cool time แรง 14 ครับ แล้วก็ไม่ติดไฟ 100% ครับ ฮิต 2 ครับ ติดสถานะบวก 7 วิครับ และสังกัดติดสถานะได้ง่ายขึ้นแบบไม่ระบุสีครับ ทีมปาร์ตี้ครับ <coughs> โจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้นครับ 20% โอ้ โดย ว้าว ไม่ได้บอกนะ บอกแค่ทีมปาร์ตี้ครับ ไม่ได้บอกสี คือทีมปาร์ตี้รับเต็มๆ โอเค อันนี้โคตรดี แล้วก็ติดสถานะ ใหม่เนี่ย คือแรงขึ้น 100% นะครับ ลดค่าป้องกัน ยกเลิก super armor ครับ ยกเลิก super armor ก็จะอยู่ในด่านพวก ด่านดันแต้มครับ หอคอยบางด่านครับนะ ประมาณนั้น แล้วก็ แรงบันดาลวิญญาณ 80% ครับ โอ้ เมื่อติดสถานะนะ ฮิต 2 200 300 308 400 400 408 อู้ แรง 408 ครับ ไม่มีแรงไม่ตายแต่ว่ามี EX ครับ ชินจิแรงโคตรครับ แรงมาก ถือว่าแรงมากๆ ก็ถือว่าแจ่ม ซึ่ง ผมก็จะใส่ของประมาณนี้ จริงๆใส่ยาลูกกรแทนไออันเป็ดก็ได้นะครับ ใส่เลี้ยงลดคุณทำแรงหรือว่าความเสียหายแรงแล้วแต่ถนัดครับ ใส่ผมจะใส่ติด SP ไปด้วย นะครับ แล้วก็จะเบิก ability น้ำหอมเลือดเต็ม 25 ครับ แล้วก็ SP นะครับ ถ้ามันมี ability ติดสถานะ ไอ้ถูกควบคุม ผมก็จะเอาอันนั้น แต่ว่ามันยังไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันนะ ซึ่งอันนั้นยังไม่มีนะฮะ ก็ ยังใช้ไม่ได้ โอเค ไปเล่นด่านนี้ ด่านนี้มันจะมี super armor อยู่ ถ้าใครเอาตัวธรรมดาไปเล่นก็จะรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้นะ เฮ้ย ตัวมันเล่นไม่ได้ประมาณนี้ โอเค ชินจิยืนก่อน แล้วก็ไปเล่นด่านนี้เลย ชึบ เป็นด่านสุดท้ายครับของด่านดันแต้ม มันจะมีตัวที่มีตัวละครที่มี super armor ครับ ถ้าเราเอาตัวละครธรรมดาไปตีเห็นไหม มันจะไม่ล้มไม่ชะงัก แล้วมันจะโจมตีสวนกลับเราได้แบบทันทีครับ โอเค เพราะฉะนั้นเอาชินจิไปเล่นครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สบาย ชิวๆ ชิวๆ ไม่ติดไฟครับ ยืนแช่ไปเลย สบายใจ ปึ๊บ ลืมรีวิวไปเลย โจมตีปกติครับ ใช้ร่มฟาดครับ ปาบ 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 นะ ติด ตอนนี้ศัตรูติดสถานะแล้วครับ มันก็จะโจมตีพวกเดียวกันเอง ถ้าไม่มีพวกเดียวกันเอง มันก็จะโจมตีตัวเองครับ เห็นไหมฮะ skill หนึ่ง ปุ๊บ กลมด้านหน้าครับ skill 2กลมด้านหน้าเช่นกัน แต่กว้างกว่า skill 1นะครับ skill 3เป็นทั่ว map ครับ แล้วก็ปุ่ม EX นะฮะ EX ยังไม่รีว่ะทุกคน เอาไม้ตายไปดูก่อนแล้วกัน
バレてへんと思たんか？
ฟาดล่มครับ ฟาดล่ม2ทีครับ ปึ๊บ ศัตรูหลับเลยครับ เช้าตู่ครับ เราฟาดล่มหลับยันเช้าครับ 18 วิ ผมไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะ แป๊บหนึ่ง ผมจะพักแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วครับ EX ชุบนี่ครับ เป็น skill หนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีสถานะติดเหมือนกัน ประมาณนั้นแหละ ปึ๊บ ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีแบบดีมากๆครับ ถือว่าแรงแรงมาก ใช้ในดันกิลก็จะดีมากครับ เล่นข้างนอกก็ดีเหมือนกันครับ ในบางกรณีนะ ก็ถ้ามีด่านดันผู้กันก็สามารถใช้ชินจิได้เลยในตอนนี้ เพราะเขามีทะลุกาสีแดงครับ ซึ่งสามารถนำไปเล่นในด่านดันผู้กันได้ครับ ถือว่าแจ๋ว สำหรับชินจิผมให้ เกือบเต็ม10แต่ไม่ให้10เต็ม10ผมมี skill ที่รู้สึกว่าติดขัดคือ skill 1 skill 1กับ skill 2คือมันควรมีแค่1อัน อีก1อันควรเป็น beam นะฮะไม่ก็ผลักศัตรูไปด้านหน้าอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันดันเป็นกลมทั้ง1และกลมทั้ง2ครับผมเลยหักคะแนนมานิดนึงให้เกือบเต็ม10แล้วกันนะฮะ 9.99 อ่ะแต่ตัวนี้ดีจริงครับแรงจริง เล่นได้ดีจริงๆเลยอย่าพูด ผมก็มีทั้งโมโมะแล้วก็ชินจิละตอนนี้ก็ขาดริดูกะนะฮะคงไม่ไปหาเปิดมันหรอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ สำหรับใครที่เปิดได้ก็อัพเลยครับตัวนี้แรงจริงดีจริงครับเล่นได้ดีจริง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ